ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องน้องเต้าเจี้ยวนะครับ อากาศยามเย็นนะครับ มาดูลูกวัวดูดนมกันครับ เพิ่งคลอดได้ประมาณ 2 ชั่วโมงฮะ เป็นไง ตูดเป็นตูดครับ ชอลลี่ สวยครับ ดูลูกเขายังกับ <laughs> เหมือนกับลูกหมีเลย สวยมากครับ อากาศยามเย็นสวยๆ กลางทุ่งนาครับ ขอโทษกับเสียงลมด้วยครับ เพราะว่าผมทำมัน เสียงลมมันแรงไปหน่อยครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ดูไปครับ ธรรมชาติครับ ธรรมชาติ ดูดนมแล้วครับ โอ้ แข็งแรงมาก แข้งขาใหญ่มากครับ นี่เป็นลูกตัวที่ 3 ครับ ของแม่ครับ ดีมากเลยครับ โอ้ กลับมาจากกรุงเทพฯ ก็มาเจอวัวคลอดลูกเลยครับ แต่อากาศบ้านนอกดีมากครับ ดูครับ อากาศยามเย็น เย็นๆ เนอะ ใสๆ นี่ฮะ ตอนนี้ต้องรอคนมาช่วยเอาลูกวัว อุ้มลูกวัวกลับบ้านแล้ว <laughs> เพราะว่ามันเดินกลับไม่ได้ บ้านมันไกล ต้อง นู่นบ้านอยู่นู่น เห็นไหมครับ หลังคาที่นู่น ตรงนี้เป็นนาครับ ทุ่งนาก็ล้อมรั้วไว้ ปล่อยมัน กำลังดูดนมอยู่ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ แข็งแรงมากเลย ตอนนี้รอคุณพ่อมาช่วยเอากลับครับ กลับไม่ได้ น่ารักนะฮะ คนเลี้ยงวัวเวลามีความสุขที่สุดก็คือเวลาลูกวัวดูดนมเนี่ยแหละครับ เนี่ย แข็งแรง คลอดมาสมบูรณ์ แข็งแรง แล้วยิ่งเป็นลูกตัวเมียนะยิ่งดีใจไปใหญ่ แม่เขากินหญ้าดีมากครับ นี่เลี้ยงให้กินหญ้าอย่างเดียวเนี่ย อ้วนปัก เป็นไงครับ สวยเปล่า ดูกันไปเรื่อยครับ ดูนมก่อน จบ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  ฮะ ดูวิวอากาศบ้านนอก เป็นไงฮะ อากาศบ้านนอกมืด ฝั่งนี้มืด บ้านนอกจริงๆ <laughs> ครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องน้องเต้าเจี้ยวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอ้ กินแรงเลย